ตาแดงแซวยายพิน ตาแดงเขาบอกเขาเป็นคนงานประจำบ้าน ยายพินเป็นไอ้นี่ เจ้าของนา เขามาช่วยเจ้าของนามารับจ้าง เมื่อกี้เขามาเทให้ยายพินรถหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วยายพินก็เกลี่ย ที่ตาแดงกำลังใช้อยู่นะ เขาเรียกศรัทธาจ้ะ ศรัทธาลากข้าว เดี๋ยวนี้มันทันสมัยจะตาย สมัยก่อนแม่ต้องใส่รถลากมาเข็นมา ไอ้นี่ต้องลำบาก เดี๋ยวนี้ใส่กระบะมา พอเต็มกระบะแล้วก็ขับ <laughs> อะไรนะ พอ ไอ้นี่ศรัทธาหลุด พอกองใหญ่แล้วก็เลื่อนรถได้ แต่เมื่อก่อนจะใช้รถเข็นเข็นมา โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยตับจะแตก เอารถเข็นพ่วง เอามอไซค์พ่วงท้าย รถเข็นมาลากมา เอามาตากไว้กิน สมัยนี้สบายจังเลย ใส่กระบะไหม แล้วจะหาว่ายายพินนั่งสบายถ่ายรูป ยายพินเกลี่ยนะ ตาแดงขนมาให้แล้วยายพินก็เกลี่ย อันนี้ข้าวเป็นข้าวดินทรายจ้ะ เมื่อวานยายพินเกี่ยวไปฝั่งหนึ่งแล้วนะ เป็นข้าวดินเหนียวจ้ะ ข้าวดินเหนียวเป็นโรคง่าย ทำนาข้าวดินเหนียวมันจะจุข้าวมากกว่าดินทรายจ้ะ ไร่หนึ่งน้ำหนักต่อไร่ส่วนใหญ่จะได้ถึงตันหนึ่ง แต่ปีนี้มันผิดพลาดจ้ะ ข้าวมันออกช่วงฝนเนาะ ก็เลยทำให้ข้าวเป็นโรคขาดทุน <laughs> แต่อีนี้ข้าวนาดินทรายนะมันก็จะได้เป็นพื้นๆ อยู่แล้วจ้ะ ไร่หนึ่ง 80 เนี่ย 80 ถังหรือ 800 โล 700 โลจ้ะ ถ้าดีจริงๆ ถึงจะได้ 100 ไอ้นี่ 1,000 ตะ อะไรนะ 1,000 โลอ่ะ ตันหนึ่งอ่ะจ้ะ แต่ว่าข้าวดินทรายจะเป็นโรคยากจ้ะ ถ้าเป็นก็ฉีดยาอะไรแบบคุมง่ายอ่ะ ทำง่าย รักษาง่ายอ่ะ เอามาสีกิน ข้าวดินทรายก็หอมอร่อยกว่าข้าวดินเหนียวนะ ข้าวหอมปทุมนี่ก็หอมจ้ะ ยายพินตากข้าวกินมาจะพอ 10 ปีแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่ร้อนตาได้นี่ ยายพินจะไปช่วยตาแดงลากอยู่ แต่นี้มันร้อนไง ร้อนจัดแล้ว ถ้าร้อนจัดยายพินจะไม่ค่อยทำงานจ้ะ ทำแป๊บๆ แล้วก็จะเข้าร่ม ทำนาถึงเราขาดทุนเราก็ยังเหลือข้าวไว้สีกินจ้ะ แต่ถ้าเราเล่นการพนันขาดทุนแล้วเราจะไม่เหลืออะไรเลย ทำนาขาดทุนแล้วเหลือข้าวไว้สีกิน เหลือที่นาไว้ทำปีต่อไปจ้ะ รถคันนี้บ้านยายพินเรียกกระเจี๊ยบแดง เวลาไปไหนถ้ายายพินจะใช้รถคันนี้ ยายพินจะบอกว่ากระเจี๊ยบแดง สีเขาเหมือนฝักกระเจี๊ยบอะจ้ะ โอ้ย เขาออกไปตกเบ็ดกันนะ เบ็ดเป็นไอ้นี่เลย เป็นปึกเลย เห็นไหมล่ะ ไม่นั่งไปตกเบ็ดกัน ตกเบ็ดปลาหมอจ้ะ ที่ตาแดงคุ้ยเรียกศรัทธา แต่ที่ยายพินนี่เรียกคาดเนี่ย เดี๋ยวยายพินทำให้ดู พอเอาศรัทธาเกลี่ยลงแล้วก็เอาคาดเกลี่ย เกลี่ยเป็นพอนั่นน่ะ พอเสมอเสมอก็เอาคาดลากอีกทีหนึ่งเนี่ย อันนี้คาด ข้าวหอมปทุมมันจะ อุ้ย เพื่อนๆ ข้าวหอมปทุมมันจะมีหางแหลมๆ อย่างเงี้ยจ้ะ เนี่ย เห็นไหม แหลมๆ เงี้ย เราต้องใส่รองเท้าเดินจ้ะ ถ้าไม่ใส่รองเท้าไม่ได้เลยจ้ะ แยงเท้าเจ็บมากเลย มันตำเท้าอ่ะ ดูเนี่ย โอ้ย เนี่ย จะหาว่ายายพินโกหก เห็นไหมเนี่ย ดูเขาฝังเข้าไปเนี่ย ความคมอะ ความคมของเม็ดข้าวอะ แทงเจ็บเลยจ้ะ นกเยอะมาก นกมาขโมยข้าวกิน เดี๋ยวพอตาแดงเกลี่ยแล้ว ยายพินก็จะมีหน้าที่เดินลากแล้วอย่างเงี้ย ค่ะ ตาแดงเขาก็มีอันนึง แต่อันใหญ่กว่าของยายพินจ้ะ ก็เดินลากลากไป เมื่อกี้เราลากตามฝางไว้ ไอ้ตามยาวไว้ใช่ไหมล่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาลากตามฝางบ้าง 20 นาทีทิ้งเราก็กลับทีหนึ่งนะ เห็นไหม ข้าวอันที่สีที่โดนแดดกับไม่โดนแดดมันจะคนละสีกันนะ ตากสองแดดแล้วก็เก็บใส่กระสอบปุ๋ยไว้จ้ะ อีก 2 เดือนเราก็เอามาสีกินเนี่ย สองแดดก็คือ 2 วันนะจ๊ะ เดี๋ยวโดนตาแดงดุ ว่าถ้าถ่ายรูปให้ไปถ่ายในร่ม แดดร้อนแล้วเดี๋ยวไม่สบาย นี่ดูตัวเต่าทองน่ารักน่ารักนะ อึ๊บ จุ๊บจุ๊บ เห็นไหม น่ารักมาก ขอยายพินกลับข้าวก่อนเนาะ